คุณผู้ชมคะต้องจับตาสัญญาณการเมืองต่อจากนี้จะเป็นอย่างไรในฝากฝั่งของรัฐบาลกับประเด็นที่คุณทักษิณนะคะในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมามีหลายประเด็นที่น่าสนใจค่ะประเด็นแรกค่ะก็คือกรณีของที่เมื่อวานนี้นะคะแพทยสภาออกมาลงโทษแพทย์3คนในเรื่องของชั้น
ครับ
14 โรงพยาบาลตำรวจค่ะ
หรือว่ารวมไปถึงก่อนหน้านี้นะครับก็คือศาลฎีกาคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองที่มีการรับเรื่องคดีชั้น 14 เอาไว้เพื่อพิจารณาเองแล้วก็เดี๋ยวจะมีความเคลื่อนไหว 13 มิถุนายนนี้ประกอบกับอีกหนึ่งเรื่องเมื่อวานที่คุณทักษิณขออนุญาตศาลเพื่อเดินทางไปต่างประเทศเมื่อวานนี้ในท้ายที่สุดนะครับศาลไม่อนุญาตนะครับมีหลายปัจจัยครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของจดหมายที่มีการเชิญคุณทักษิณไปเนี่ยเป็นจดหมายส่วนตัวไม่ได้เป็นจดหมายที่เชิญอย่างเป็นทางการแล้วก็รวมไปถึงในช่วงเวลาในการเดินทางเนี่ยไล่เลี่ยกับคดีที่ยังค้างอยู่ศาลฎีกาจะมีคำตัดสินช่วงเวลาใกล้เคียงกันศาลก็เลยไม่อนุญาตนะครับ
ค่ะ ค่ะ นี่ก็เป็น3ประเด็นที่คอการเมืองต้องจับตากันต่อค่ะ
โมโนแม็กซ์ส่งความฮา เมียกูโทรมา อารมณ์ดีไปกับหนังและซีรีส์ ในราคาสุดพิเศษเพียง 89 บาท ลูกค้า AIS ลูกค้า True d t a c 5ราคาเดียว รีบสมัครนะ